สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านเนาะกลับมาพบพ้อกับจ่าป้ออีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับพ่อเสี่ยงอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะรอบนี้ได้ยินว่าคุณพ่อนี่เพิ่นฝันเห็นผีญาติพี่น้องเพิ่นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเป็นผีน้าบ่าวเพิ่นเนาะค่ะเนาะผูกคอตายแต่ว่า แวะมาหาค่ะว่ามาเฮ็ดบุญกฐินว่าซั่น มาบอกเลขเลยค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดก็ไปให้คุณพ่อเสี่ยงเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
ฝันว่าจังไดพ่องวดนี้
โอ้ยว่าน้องฝันกับฝันหลายอยู่นี่แต่ว่าฝันตัวเป็นเอกเป็นเบอร์ก็ฝันว่าเกี่ยวแก่กับไอ้ พ่อใหญ่เจ้าของนี่ล่ะ
ครับ
พ่อใหญ่เจ้าของนี่เราตายเสียเหลืองนั่นล่ะตายอยู่เกาะสมุยพุ่นแล้วผูกคอตาย ผูกคอตายอยู่เกาะสมุยพุ่นแล้วขึ้นมาหาฝัน แล้วขึ้นมานี่เรากดว่านี่ล่ะ มาบุญนันซีโอบุญกฐินมาบุญกฐินเพิ่นได้ว่ามาบุญกฐินแล้วก็เลยมาแวะบอกลูกหลานลูกกูก็สิลงเมื่อว่า เพิ่นน่ะผูกคอตายอายุเพิ่นช่วงระยะก็สิเพิ่นตายก็สิว่างไอ้6 70ไปละ70กว่าปี
อ้าว70 ปีแล้วป๊าดโธ่
อืมโอ้หลายโจนเติบเลยเนาะ
วาง 70 71 2นี่ละวางนี่ล่ะ
อืม
อายุเพิ่นช่วงเพิ่นเสีย
แม่นแม่นวางนี่ล่ะ
โอ้ผูก
อืม
แล้วผูกคอตาย
คอตาย ครับ
ผูกคอตายมีคอสมุยผูกคอตายอายุนี่ละวาง72นี่ล่ะ71จ้าง72 ซ้ำว่า72ก็ว่าได้ที่ว่า
ครับ
ครับ
71ก็ว่าได้แล้วมันอยู่ก้ำกึ่งนะ
ครับ
ครับผม
นี่ล่ะ ฝันเพิ่นมาบุญกฐินมาหอบเพิ่นว่าแวะหามาแวะหาลูกหาหลานมาแต่แวะหาข้าวเดียวนั่นดอก มาแต่ว่าเป็นหยังคือสิเมื่อไว้เดี๋ยวพ่อใหญ่โอ๊ยกูตั้งแวะมาบอกเด็กสู้ซื่อดอกกูสิเมื่อแล้วว่าซั่น
อืม
ห่วยตัวไหนแล้วว่าซั่น เด็กจะเอา ให้ยักตัวแล้วพ่อใหญ่เอา3ตัวไปด้วยว่าซั่นกูก็สิเมื่อดอกเพราะว่าอยู่เกาะสมุยเขาซื้อแต่เด็ก3ตัวแล้วว่า
โอ
ครับ
เด็ก2 ตัวเขาบ่ซื้อคือบ้านเขาเลยแล้วว่า
้
น้อยๆ ครับโอ้
เขาซื้อแต่เด็ก3ตัวเกาะสมุย
โอ้บ่ครับอืม
ตัวไหนตัวไหนพ่อใหญ่ว่าซั่น527เท่านั้นเด้ เว้าเราไปโลดเดี๋ยวบ่ทันได้เว้าหยังกันเว้าเท่านั้นเด้
ครับ
เว้าก็ไปโลดเห็นเพราะว่าแปดนี่ ถ้าว่าบอก
527
527
อายุ
อายุว่าง 71 72นี่ล่ะว่างนี่ล่ะอายุก็สูสีกันนี่ล่ะ
71 72 ก็ ส่ำๆกันเนาะพ่อเทืองเนาะ
แม่น
ซ้ำกับเราบอกนี่ล่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าห่วยเจ้าของตื่นขึ้นมาก็ห่วย ว่า บางหันก็28บางหันก็ ยังไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ได้บางหัน
สูงแต้มหนึ่ง
ครับ
ใบหนึ่งอยู่ได้
ครับ
มันบ่เข้าซะ
ครับ
มันก็เข้า 38เที่ยวนี้ว่าไอ้527ว่า
ครับ ครับ
เอาเดี๋ยวแต่สิพี่หน้าเอาเด้อ527นี่52 25 57 75หรือ27 72อยู่หั่นละหมุนเอา
ตัดเอาบ่พอ
แม่นจัดเอาซะเนี้ย
ตัดเอาเนาะ
แม่น
2772 2552 จังซี่นี่ 7
จังซี่แหละฝันก็ได้
อันผีผู้เพิ่นเคยบอกเลขถูกก็บ่มาเลย
บ่เด้อมาบอกทุกเทื่อละพุทธเทื่อกันหายไปเลย
ผู้ละเทื่อก็หายไปเลย
แม่นหายไปเลยพวกผมเคยบอกถูกๆมาแต่เก่าก็หายไป
ครับ ครับ
อันหลานชายก็บ่มาเนาะ
บ่
ผู้หลานชายน่ะเพิ่นเราก็บอกถูกอยู่เดะตอนนั้น
นี่ แม่น
หลานชายผูกคอตาย
แต่ว่ามิดจีดีไปเลยเนี่ย
ครับ อ้าวผูกคอตายหลายเนาะครับพ่อเทือง
แม่น
ห่วยตายหลาย
หลานก็ตกน้ำตายแล้วเนาะคลิปนั้นเนาะ
ตกน้ำตายหมอหนึ่งลูกหมอกุ้ง ก็มาหมอรองนั่นก็ผูกคอตาย หมอรองผูกคอตายก็มาพญาเนี่ยนี่ก็ผูกคอตาย นี่ ตายหลายตัว
เนาะเอา
พวกผูกคอตาย
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่สมุยบ่จั่งใดไปผูกคอตายอยู่พู้น
เพิ่นเขาอยู่เกาะสมุยสมัยตะกี้อยู่เกาะสมุยเกืองนั่นล่ะแล้วไปอยู่เกาะสมุย ไปอยู่เกาะสมุยเลยก็แล้วมีปัญหาอย่างเดียวเฮาก็บ่จัก ได้ยินว่าโทรมาว่าพญาเนี่ยตายเด้อว่าซั่นผูกคอตายคืนนี้ว่าซั่นเปรียบเทียบช่วงนั้นไอ้ว่าซั่นแหม
พี่น้องโทรมาบอกเอา
แม่นพี่น้องโทรบอก
มันอยู่ไกลเนาะ
แม่นอยู่ไกลผู้ใหญ่ก็อยู่พี่เว้ยผู้บนพี่
โอ้ยแต่เพิ่นก็มียังมีเงินค่ารถมาหาพอเสี่ยงอยู่เนาะ
ก็ แม่น โอ้ย
ครับ
ทำผีผีก็ยังมีเงินมาอยู่เนาะ
<chuckles> ครับเพิ่นมาให้โชคใหญ่แล้วล่ะครับงวดนี้
มาบุญกฐินว่าซั่นมาบุญกฐินได้สิมาแวะบอกสิเมื่อเด้อมาแวะบอกหลานว่าซั่น
อื
ครับ
ม
มาบุญกฐิน เมื่อมาแวะบอกหลานก็ว่าซั่นบอกเด้ส
มาบุญกิฐินว่าซั่น
เมื่อว่า เห็นเพราะว่าแบบนี้ได้แต่ว่าหังจักว่าพญาเนี่ยอยู่คักอยู่
อ๋อครับครับ
ก็เท่านี้เดียว ตัวสิเป็นเด็กเป็นหวยม่วนก็ฝันมันบ่เป็นแต่เป็นมันบ่เป็นแต่เป็นเด็ก
อืมครับ ครับ
มา
อืม
น่าตัวเลขของประเทศ
สรุปตัวเลขของพ่อเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ527ค่ะเป็นเลขที่ คุณพ่อเสี่ยงเพิ่นให้ในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นผีนาค่ะ ผีน้าบ่าวเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแวะมาหาค่ะได้เลข3โตวค่ะ527ค่ะประจำงวดวันที่1ธันวาคมพศ2567ค่ะจังใดก็ให้โชคให้หมานกับพ่อเสี่ยงเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องเล่าวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเพิงน่องช้างและก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างหนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชคมีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไป ก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา ฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ